นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG
สำหรับศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่3นะครับก็เป็นการชกชิงแชมป์ในรุ่นฟินเวทที่ว่างของเวทีมวยสยาม ฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นะครับก็คือสดใส ธ.พระประแดงน้ำหนัก105 ปอนด์ แล้วก็คู่ต่อสู้ของเขาวันนี้ เจมส์บอนด์ลูกเจ้าแม่ทับทิมครับ น้ำหนักเท่ากันคือ105 ปอนด์ประวัติทั้งคู่ก่อนจะขึ้นมาชิงแชมป์ของเวทีมวยสยามครับคุณสุภนันท์เชิญครับ
ค่ะสดใสชอพระประแดงนะคะ ที่อยู่ในมุมแดง น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 106 ปอนด์ค่ะ ต้องทำน้ำหนักลดลง 1 ปอนด์ ชื่อจริงจรัญละอองนะคะ เป็นคนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 16 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 62 ครั้ง ชนะ 58 ครั้ง แพ้ 4 ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนหนุ่มท่าเสาเทคโนดุสิตที่เวทีมวยสยาม ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณชิพระประแดงค่ะ อาวุธที่ถนัดของสดใสคือเตะขวากับเข่าวงในค่ะสำหรับมุมน้ำเงินได้แก่เจมส์บอนด์ลูกเจ้าแม่ทับทิมนะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 106 ปอนด์ครึ่งค่ะทำน้ำหนักลดลง 1 ปอนด์ครึ่ง ชื่อจริงเกรียงศักดิ์คงแสงชู เป็นคนอำเภอ พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ ปัจจุบันอายุ 17 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 70 ครั้ง ชนะ 50 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง เสมอ 2 ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเพชรตาปีปอสีใต้ที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวินัยนาคศิลป์หรือกิ่งทองลูกพระบาทค่ะ อาวุธที่ถนัดคือเตะซ้าย สำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะคะ ได้แก่คุณวิทูลไพรอนันต์ค่ะ
รางวัลพิเศษนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นแอนเดอร์ซินก็จะมอบรางวัลพิเศษให้ 10,000 บาทเมื่อน็อกได้ครับ แล้วก็จระเข้ฟาดหางน็อกได้ก็จ่าย 30,000 ชกแล้วเกิดบาดแผลแต่มีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทนะครับ เบด้า500 ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักชกคู่เอกคนละ 2,000 นี่ครับกล้องจับถุงยางอนามัยครับปลอดภัยปลอดเอดส์นะครับ ยาดมเจ้าคุณมีเลือก7สีดมก็ได้ทาก็ดีนักมวยที่ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกดีที่สุดในแต่ละสัปดาห์ครับยาดมเจ้าคุณมอบเงินสด 3,000 บาทยาดมเจ้าคุณยาดมเจ้าตำรับสำหรับคุณนะครับกรุงธนคอมเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรย่านฝั่งธนพบกับตลกวันละกว่า100คณะนะครับลีลาศสุภาพบุรุษนั้นก็หาความ บันเทิงได้นะครับที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 3สำหรับผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยให้แก่นักชกคู่นี้ก็คือคุณสิทธิศักดิ์ประภา วัฒนเวชนะครับผู้แทนการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยครับ คาราเต้ค่าเพลี้ยค่าหนอนมอบรางวัลทองคำหนัก1 บาทกับนักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้เร็วที่สุดนะครับเอโซเทอร์โบสปีดแรงไม่กลัวร้อนซื้อเอโซเทอร์โบสปีดวันนี้รับฟรีเสื้อยืดไม่กลัวร้อนหมดเขต31 สิงหาคมครับโช้คอัพคายาบ้าเกาะถนนทนแรงสะเทือนครับมีเลือกใช้ทั้งโช้คน้ำมันโช้คแก๊สโช้คแรลลี่และโช้คอัพซูเปอร์ครับ สำหรับรถปิกอัพบรรทุกหนักทั่วไป ขอขอบคุณครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการผู้จัดการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดที่สนับสนุนอุปกรณ์มวยไทยขอขอบคุณปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยพลังม้าครับขอขอบคุณการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยด้วยสถานีบริการ1,100 แห่งทั่วไทยอบอุ่นใจตลอดการเดินทางนะครับแล้วก็นักมวยที่พลาดถูกคู่ต่อสู้น็อก ทุกคู่แหละครับจะมีบัตรรับประทานอาหาร มูลค่า 3,000 บาทนะครับจาก ห้องอาหารตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนซึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกนั้นได้บำรุงร่างกายนะครับแล้วก็ ทำศึกในครั้งต่อไป ห้องอาหารตะวันแดงศาสตร์แสงเดือนนะครับ ผู้ที่ ให้ความอุปการะคงจะทราบกันดีก็ฝากว่าวันศุกร์ 21 สิงหาคมพบคอนเสิร์ตซับตามมดแดงโดยจ่าหอยเลนลี่ 30 สิงหาคมพบเจ้าของเพลงเต้ยสาวจันทร์กั้นกบโดยพรศักดิ์ส่องแสงครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มวยคู่นี้ก็ ถือได้ว่า เป็นมวยที่ กำลังมาแรง นะครับ เป็นการชิงแชมป์ในรุ่น 105 ปอนด์ของเวทีมวยสยาม ฝ่ายแดงคือสดใสทอพระประแดง น้ำเงินเจมส์บอนด์ลูกเจ้าแม่ทับทิม เมื่อเช้านี้สดใสมา106 ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนเจมส์บอนด์นั้นมา106 ปอนด์ครึ่งลดปอนด์ครึ่ง ปอนด์ครึ่งนี่เขาบอกว่าไม่มีอะไร น่าหนักใจเท่าไหร่ สดใสทอพระประแดงอดีตแชมป์ในรุ่นพินเวท100 ปอนด์ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เจมส์บอนด์ลูกเจ้าแม่ทับทิม ก็ มวยคู่นี้นั้นเคยชกกันมา3 ครั้ง สดใสชนะ2 ครั้งแพ้1 ครั้ง วันนี้พบกันเป็นครั้งที่4ก่อนขึ้นเวทีสดใส นักชกจากสุรินทร์นักชกเมืองช้าง ชกในพิกัด100 ปอนด์นั้น มีปัญหาเรื่องน้ำหนักวันนี้ชก105 ปอนด์ไม่มีปัญหา ก็คิดว่าน่าจะชนะสถานเดียว ส่วนเจมส์บอนด์เขาบอกว่าเตรียมตัวมาสู้ทุกรูปแบบ เพื่อตำแหน่งแชมเปี้ยนและเงินเดือนชาวพระพุทธบาทสระบุรีโปรดเอาใจช่วย ข้อมูลโดยนกแรประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่เจอาพลาซ่าดาวคะนองคืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่พบกับไมค์พิรมพรเจอาพลาซ่าดาวคะนองคืนทุกคืนนะครับพบกับนักร้องแดนเซอร์สาวแสนสวย และฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อสอน แห่งวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี วันพรุ่งนี้ ก็จะมีพิธีทำบุญฉลองอายุและก็พิธีไหว้ครูหลวงพ่อสอน ที่วัดสันเจ้า เริ่มตั้งแต่เช้านะครับ มีเจริญพระพุทธมีพิธีสวดพระพุทธมนต์นะครับก็อย่าลืม ส่วนคืนนี้ก็มีมหรสพมากมายไปชมกันที่วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งนักชกฝ่ายแดงสดใส เจมส์บอลขวามือท่านผู้ชม แต่ไม่ใช่เจมส์บอล007นะครับ วางแข้งซ้ายไปทีหนึ่งโต้ สดใสโต้เตะ ไปสองแข้งหมดยกที่หนึ่ง
ชมยก2เรามีภาพช้าของการแข่งขันในคู่นี้ผมเรียนนิดนึงว่าเดี๋ยวผมจะมีเรื่องอันเป็นกุศลนะครับนี่คือทางจังหวัดสมุทรสาครเขาจะออกสลากการกุศล ในรายละเอียดนั้นเดี๋ยวผมจะคุยกับท่านพยาบาลวิชาชีพเกศสุดาละมาสกุลนะครับรายละเอียดเป็นไงแต่แน่ๆเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับเราสร้างกุศลร่วมกันครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ขอย้ำเตือนนิดนึงครับ ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก็จัดมวยไว้สนุกครับเดชา M16 พบกับคมกริบอภิชาติทักษณาลิขิต แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวทสายชนปธนพลกับอิสระสอนพิชัย มวยรอบอีซูซุแสงมรกตเวนไนสปีกจะพบกับ เทวริตน้อย SKV ยิมแล้วก็ปริญญาบอสบ็อกซิ่งจะพบกับยูกิ นักมวยชาวญี่ปุ่นครับ ดูครับท่านผู้ชมยกสองแล้วสดใสเดินไล่บี้แล้ว ที่หมัดซ้ายหมัดขวาเข้าที่หน้าของเจมส์บอลเตะขวาไปทีนึงเจมส์บอลโต้ เจมส์บอลนะเข้านิ่งครับ สดใสถีบขวาไปอีก เดินจ้องเข้าหาทีเดียวครับเจมส์บอลนะ เก่งหมัดขวาไว้แน่นทีเดียว ต่อยขวามาเหมือนกันครับทางด้านสดใสเข้าหัวไปเลยเจอแข้งซ้ายของเจมส์บอลเข้าไป เตะขวาไปอีกทีครับเจมส์บอล สดใสก็ขยับเข้าหาครับโดนแข้งซ้ายของเจมส์บอลเข้าไปเต็มท้องเลย เจมส์บอลเตะขวา ต่อยขวาด้วย กรรมการวิทูลฟันมือให้ชก สดใสเตะขวาไปทีหนึ่ง เดินย่างสามขุมกันไปเลยครับ เจมส์บอนด์เตะขวา ถีบซ้ายยับได้อีก สดใสเตะขวาไปอีกทีหนึ่งเจมส์บอนด์ทำท่าทำทางจะเตะไม่เตะครับ เตะซ้ายทีหนึ่ง สดใสก็เหมือนกันครับเงื้อง่าราคาแพง วางขวาต่อยซ้ายโดนโต้ในแข้งซ้ายของ เจมส์บอนด์จะไม่โดนครับผ่านหน้าไป สดใสนี่ดูเป็นนักชกอารมณ์ดีครับเดินสบายๆหมดยกครับ
กันครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับใครผ่านไปแถวตลาดบางแคอย่าลืมแวะ ร้านห้องอาหารคุณแอลมีบริการก๋วยเตี๋ยว ต้มยำสูตรน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมรสโบราณครับอร่อยครับอย่าลืมร้านห้องอาหารคุณแอลครับก๋วยเตี๋ยวรสต้มยำสูตรน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม โอ้ยตอนนี้ทางด้านของนักชกฝ่ายแดงครับทางด้านสดใสเดิน สาวหมัดซ้ายหมัดขวาไปสู่ใบหน้าของเจมส์บอลครับต่อยซ้ายไปทีหนึ่งเจมส์บอลก็ถอยวนออกไป ถอยวนเจมส์บอล ถอยวนไม่ถอยเปล่านะครับก็พยายามจะมีหมัดคอยสกัดการบุกของสดใสทอพระประแดง ต่อยซ้ายต่อยขวาที่ใบหน้าเตะขวาอีกทีหนึ่งอ้าวเจมส์บอลโต้เนี่ยมันแข้งขวาเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง ดูจะว่ายังไง หมัดไม่เป็นไรเจมส์บอลบอกว่าต่อยมาเถอะ เตรียมตัวมาดีเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง คู่นี้ชิงแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เจมส์บอลต่อยซ้ายเตะขวาเตะซ้ายไปทีหนึ่งอ้าวสดใสพยายามจะแลกด้วยหมัดครับเจมส์บอลน่ะเอาแข้งคอยรับ เจมส์บอลเตะซ้ายไปทีหนึ่ง สดใสเดินไล่บี้แล้วต่อยซ้ายต่อยขวา เจมส์บอลเปิดหน้าลำบากนะ จะเอาหน้าล่อหรือยังไงจะเอาหน้าเป็นเป้าล่อหรือ สดใสเตะขวาอีกทีหนึ่ง โยนเข่าซ้ายต่อยขวา เจมส์บอลถอยออกไปสดใสเดินไล่บี้แล้ว เจมส์บอลเตะซ้ายสดใสเตะขวาแลกกันคนละที ใครดีก็อยู่ครับ ลุ้นกันแบบสุดๆครับนี่นะครับต่อยซ้ายเตะขวาไปทีหนึ่ง สดใสถีบซ้าย เตะขวาไม่โดน เตะขวาที่ไม่โดน สดใสจับขาเตะขวา เตะซ้ายทีหนึ่งแลกกันคนละที สนุกครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เขาบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงเตะซ้ายไปทีหนึ่งเข้าเตะซ้ายทีหนึ่ง สดใสเตะขวาต่อยซ้ายไม่โดนเจมส์บอลถอยออกมา สดใสเอาหมัดเป็นอาวุธเบิกทางครับต่อยขวาไม่โดน เจมส์บอลนะคอยดักด้วยแข้งซ้ายเตะซ้ายทีหนึ่ง ว้าวเตะซ้ายทีหนึ่งสดใสโยนเข่าซ้ายโยนเข่าซ้ายไม่โดนเจมส์บอลเตะซ้าย วันนี้เวทีมวยสยามอ้อมน้อยยังแน่นขนาดเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมครับน้องตุ้มครับ น้องตุ้มปริญญา ตอนนี้มาใช้ปริญญาบอสบ็อกซิ่งแล้วจะพบกับนักชกญี่ปุ่นยูกิคนเก่าครับโยนเข่าซ้าย โอ้ยตอนนี้เจมส์บอลโดนซ้ายเข้าไปนี่ออกอาการเหมือนกัน สดใสเดินจี้เข้าไป เจมส์บอลยังช้าครับถอนหายใจนิดนึงหมดยกครับ
เราสร้างกุศลร่วมกัน แล้วก็หวังว่าสำหรับกุศลครั้งนี้ก็คงจะให้โชคแก่ผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณคุณเกษดาครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมต่อครับมวยคู่ที่3ยกที่4ครับท่านผู้ชมครับก็ขอเชิญชวนร่วมงานราชินีแรลลี่นะครับสมาคมผู้ปกครองและก็ครูโรงเรียนราชินี ก็จัดแรลลี่ครั้งที่5ชิงถ้วยพระราชทานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรชายาธินัดดามาศนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ 28 29 กรุงเทพกาญจนบุรีครับโอ้ยตอนนี้สนุกครับท่านผู้ชมครับ ไล่บี้กันเหลือเกินครับ ทางด้านสดใสนั้นนักชกฝ่ายแดงนั้นเดินเอาหมัด สาวเข้าหาเจมส์บอลก็ตั้งรับด้วยแข้งซ้าย สดใสฟันศอกขวาไปอีกทีหนึ่ง สดใสน่ะเดินตลอดนะครับเตะขวาไปอีกทีแล้ว ใครชนะคู่นี้มีเงินเดือนนะครับ เข็มขัดอยู่ที่เอวเนี่ยเอาไป 5,000 สดใสทุ่มลงไปเลย แม่กรรมการวิทูลบอกว่าอย่าไปทุ่มเขาไม่ได้ เจมส์บอลคอยโต้ครับแต่โต้จะช้าไปหน่อย เตะขวาไปทีหนึ่งอ้าวสดใสเจมส์บอลเตะซ้ายไปเลย เจมส์บอลคอยตั้งรับนะครับ คอยจังหวะสอง อ้าวสดใสเตะซ้ายเตะขวาเลยเตะซ้ายทีหนึ่งจับขาเจมส์บอลเตะซ้ายไปจังหวะตามน้ำครับ ฟันศอกขวาไม่โดนสดใส พยายามจะโยนเข่านะครับแต่ว่าเจมส์บอลเตะขวา สดใสเตะขวาเจมส์บอลเตะซ้าย อ้าวเจ้าบอลเจมส์บอล ก็มีเหมือนกันเอ้าโดนพลาดที่ก้านคอเลยครับ เจมส์บอลตีเข่าซ้ายเตะขวาไปทีหนึ่ง เจ้าบอลเตะซ้ายสดใสเตะขวาเจมส์บอลเตะซ้ายสดใสเตะขวามาเจมส์บอลเตะซ้ายไปทีหนึ่งสนุกครับท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้ขิงก็ลาขาก็แรงครับอ้าวต่อยซ้าย ต่อยซ้ายเตะขวาไปทีหนึ่งเจมส์บอลเตะขวาอีกทีหนึ่งสดใสเตะขวา อ้าวเจมส์บอลเตะซ้ายเข้าครับเดี๋ยวนี้ซ้ายทีหนึ่งเข้าครับสองดอกนี่โอ้สดใสโดนสองดอกเข้าไปนี่จังๆครับ เนื้อ สดใสแผ่วลงไปนิดนึง คอยจังหวะหายใจถอนหายใจเฮือกหนึ่งเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับเจมส์บอล เจมส์บอลก็คอยจังหวะนะครับอ้าววางแข้งขวาไปสดใสตีซ้าย อ้าวเตะซ้ายทีเจมส์บอลเตะซ้ายมา เตะขวาไปทีนะครับเจมส์บอลสดใสก็โยนเข่าซ้ายไป อ้าวตอนนี้ สดใสนะโยนเข่าขวาเข้าที่ท้องของเจมส์บอลเจมส์บอลบอกไม่เป็นไรเจมส์บอลเตะขวาไปหมดยกครับ
การแข่งขันของมวยคู่ชิงแชมป์ในรุ่นพินเวทของเวทีมวยสยามนั้น เร้าใจนะครับทั้งในเวทีทั้งที่บ้าน นี่ครับเป็นภาพของแข้งทั้งซ้ายแล้วก็ถีบยันของสดใสทอพระประแดงส่วนเจมส์บอลยุบใบตะพิมนั้นก็ใช้จังหวะครับโต้ได้หนักๆเหมือนกัน วันเสาร์หน้าครับ ท่านที่ชื่นชมในฝีไม้ลายมือของ ปริญญาบอสบ็อกซิ่งครับ คงจะทราบนะฮะเขาบอกปริญญาแล้วก็ สำหรับนักมวยที่โด่งดังครับ พรุ่งวันเสาร์หน้าจะพบกับ ซามูไรยูกินักชกจากญี่ปุ่น น้องตุ้มนะครับถ้าบอกน้องตุ้มจะรู้แหมทุกคนชื่นชมแต่บอกบุษบาบางทีงงๆนะปริญญาบอสบ็อกซิ่งครับตอนนี้ และอย่าลืมนะครับร่วมแข่งขันราชินีแรลลี่ครับสมาคมผู้ปกครองและครูเรียนราชินีนั้นเรียนเชิญครับ 28-29 สิงหาคมระหว่างกรุงเทพกาญจนบุรีติดตามชมยกสุดท้ายใครจะได้เข็มขัดไปคาดที่เอวเงินฝึกซ้อมเดือนละ 5,000 บาทครับ คุณหมึกเชิญครับ
สนุกครับท่านผู้ชมครับคุณอดุลเดชครับใจหายใจคว่ำครับชิงดำครับยกนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ครับ ฉลองอายุหลวงพ่อสอนวัดสันเจ้าครับคืนนี้มีหรสพมากมายครับไปกันครับวัดสันเจ้าปทุมธานีครับโอ้ยแลกกันคนละทีดูครับเจมส์บอลวางแข้งซ้ายเตะขวาไปทีหนึ่งเตะขวาไปทีหนึ่งเอ้า ใครดีใครอยู่ครับยกนี้สู้กัน ถึงฎีกาครับสู้ถึงฎีกาเตะขวาไปทีหนึ่งเอ้าคนละทีแลกกันคนละที มาสมใจพระเดชพระคุณเลยครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนเป็นแชมเปี้ยนที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ใครดีใครอยู่ใครเข้าตาจะแจ้งกว่ารับไป ชนะเอาเข็มขัดไปเอาเงินเดือนไปด้วยตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาเจมส์บอล ตีกองเชิดแล้วสดใสทอพระประแดงซ้ายขวามือเจมส์บอล สัปดาห์หน้าท่านผู้ชมครับ สนุกครับท่านผู้ชมป้องกันแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท สายชนปธนพลครับโอ้ย เจมส์บอลออกแข้งได้สวยครับไปปลายนี่ สดใส อ้าวเข้ามาเจอเจมส์บอลเตะซ้ายไปอ้าวสดใส เตะขวาเจมส์บอนด์เตะขวาพลาดไม่ได้ครับช่วงนี้นาทีวิกฤตครับ อย่าพลาดชาวนาอย่าล้มให้เห็น พี่เลี้ยงฝ่ายแดงโบกมือแล้วสดใสมองพี่เลี้ยงเลยไม่เข้า ฝ่ายน้ำเงินก็โบกว่าไม่ต้องเข้า ทุกคนคิดว่าตัวเองชนะก็แล้วแต่ครับแต่คนที่จะชูมือให้นั่นคือกรรมการ วันนี้มีสักขีพยานมาเยอะเมื่อกี้เห็น บุญเชือนมาแล้วครับเห็นหน้าบุญเชือน สัปดาห์หน้านี้ท่านผู้ชมมีมวยรอบอีซูซุ แสงมรกต แวนไนสปีดแล้วก็พบกับเทวริตน้อย SKV ยิม ปริญญาบอสบ็อกซิ่งนะครับจะพบกับยูกิมวยจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็สายชนปธนพลจะพบกับอิสระสอนพิชัยเดชา M16 จะพบกับคมกริบอภิชาติลักษณาลิขิตครับสัปดาห์หน้า โอ้ยตอนนี้ทำยังไง พรุ่งนี้ย้ำเตือนนิดนึงครับไหว้ครูหลวงพ่อสอนครับวัดสันเจ้า จังหวัดปทุมครับ คืนนี้มีมหรสพมากมายพรุ่งนี้เริ่ม แสดงมุทิตาจิตกันครับ มีการสวดพิธีสงฆ์กันครับพรุ่งนี้ ฉลองอายุแล้วก็ไหว้ครูหลวงพ่อสอน หมดยกสุดท้ายครับ แหมอื้ออึงเหลือเกินครับ ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอื้ออึงเหลือเกิน อดุลเดชสุจริตกลขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวคงทราบครับว่าใครจะได้รับการชูมือ วันนี้มีสักขีพยานมาเยอะครับ บิ๊กบอสของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวุฒิสมาชิกคนดังพจนอุลาปธรเตรียมขึ้นไป คาดเข็มขัดให้แล้ว อดใจรอไว้คุณนี่ครับคือหน้าตาของเข็มขัด รุ่นนี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนรุ่นพินเวทครับที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย อดใจรอสักครู่ครับท่านผู้ชม ลำบากใจแทนกรรมการเหมือนกันครับ ว่าในสายตานี่ ดูแล้วไม่รู้เหมือนกันโง่เฮงใครดีครับท่านผู้ชมดูไปก่อนครับ ดูโง่เฮงไปก่อน สดใสนะมั่นใจครับ นี่แหละครับกรรมการวีรวัฒน์หิรัญยเลขา บรรดาเซียนหมัดมวยบอกแหมทำไมมันช้าเหลือเกิน ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับพลาดไม่ได้ประกาศมาแล้วต้องชนะแล้วก็ต้องเด็ดขาดต้องขาวสะอาด อดุลเดชสุจริตกลเดี๋ยวฟังครับฟังอดุลเดชครับ
ท่านผู้ชมครับ ผลการแข่งขันมวยชิงแชมเปี้ยนรุ่นพินเวทของเวทีมวยสยามครับ105 ปอนด์นะครับก็ปรากฏว่ากรรมการทั้ง3ท่านนะครับให้คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับดังต่อไปนี้ กรรมการปิยะเหลียงสุดใจนะครับกรรมการชาตรีน้อยเจริญและกรรมการสนธยาแพรนันท์ให้ฝ่ายแดง48คะแนนครับ ฝ่ายน้ำเงิน49คะแนนทั้ง3ท่านครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านวุฒิสมาชิกผจญอุลปาทรขึ้นมอบเข็มขัดให้แก่นักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับคือเจมส์บอลลูกเทพแม่ทับทิมครับ
ครับตอนนี้คุณประจนอุลปาธรก็มาเดี๋ยวชมคู่ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG